สแน็คแจ๊ค รส
ชนฉิ่งตีฉิ่ง
ซองสีส้ม
น้องรู้ไหมครับว่าพี่จะถามอะไร
อานิวค่ะ อยู่ชั้นป สาม ค่ะ ปีหน้าขึ้นป สี่ ค่ะ เอาตรงนี้เลยไหมคะ เอาเลยไหมคะ หนูเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง กำลัง
หวานเจี๊ยบ
กำลัง
หวานเจี๊ยบ
แถมไม่จอดตรงทางม้าลายตอนไฟแดงด้วย
ไอ้หน้าเหี้ย
เห็นไหมคะ หนูชอบเดินไปโรงเรียนค่ะ
แล้วไปเจอ
ปล่อยค่ะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันกำลังวิ่งสวนมาบนฟุตบาทแถมบีบแตรไล่เราด้วย เห็นไหมคะ หนูคิดว่าพลังหนูไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ พูดไปแล้วใครๆก็รู้ค่ะพี่ ลูกอีกคนเดินไปจอดทั้งทั้งที่ไม่มี
ก๋วยเตี๋ยว
เวลาหนูปล่อยพลังคนไม่ชอบอะค่ะพี่
หนูไปทำอะไรคะลูก
ยายอย่าซื้อหวยเยอะงวดนี้จะโดนแดกหมดค่ะ คนอื่นก็ไม่เห็นหนูพิเศษค่ะ
น้องออนิว เป็นเด็กมีความสามารถ จึงขอแต่งตั้ง
ชีวิตหนูคงสวยงามค่ะ
ให้น้องออนิวเป็นหัวหน้าทีมเก็บขยะของโรงเรียนเรา เอาปรบมือ
วันนี้ เราจะโดดเด่นด้วยรสชาติที่แตกต่าง และมีคุณค่า เผ็ด มัน อร่อย ระ สแน็คแจ็ค รส
ชนฉิ่งตีฉิ่ง
ซองสีส้ม เปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างดูครับ แล้วจะรู้ว่า สุดยอด
เรื่องระเบียบปฏิบัติก็สำคัญ อยากให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิง ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน